สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ aUmerLOSgam er นะ ก็วันนี้จะมารีวิวมอดกันอีกเช่นเคยนะ ก็เป็นมอดเดิมนั่นแหละนะ แต่ผมอ่ะ รีวิวไม่จบนะฮะ ก็ เครื่องมันเด้งนะฮะ โอเค นะฮะ อันนี้ก็คืออะไรวะ อันไม่ออกช่างมันนะครับ โอ้โห ก็ทำอย่างนี้ได้นะฮะ <coughs> สวิตช์เปิดปิดอย่างเงี้ย อะไรอย่างงี้นะครับ ก็มีเยอะแยะเลย นะฮะ เดี๋ยวขอปรับเป็นตอนเช้าก่อนนะ อันนี้ก็คือทำเล่นๆนะฮะ อะไรวะ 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 ขอประตูแป๊บนะฮะ ประตู ประตู โอเค นี่นะ อันนี้ก็ได้ครับ อ่า นะฮะ อ่า อันนี้ได้ไหม <laughs> ก็ได้นะฮะ อ่า อันนี้ก็ได้ ยังไงวะ นี่นะฮะ ได้ทั้งสองครับ ทำไมไฟไม่ติดวะ โอ้ นี่ไง ติดแล้วครับ แต่ถ้าเราทำงี้ล่ะ ทำอย่าง นี้ นี้ โอเค นะฮะ โอเคมากันต่อนะฮะ ประตูไม้นะฮะ ก็เหมือนเดิมนะฮะ ที่จริงมันไม่ดีกว่านี้นะฮะ นี่ฮะ ก็มีเยอะแยะนะฮะ เยอะแยะมากมาย อ่า อันนั้นอยู่ไหนวะ อันนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวนะ โอเค อันนี้ก็ได้ครับ ไปงี้นะ อันนี้ก็ได้ นะฮะ เนี่ย ไม้ก็มีฮะ อ้าวหาย โอเคช่างมันนะ ลองมาเล่นกันดูนะฮะ แล้วก็อันนี้ เดี๋ยวผมขอทำวงจรนั้นก่อนนะ อีกแล้ว แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ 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 ถูกไหมวะ อย่างนี้นี่หว่า โอเค เสียงอะไร โอเค ไม่รู้นะมันจะได้หรือไม่ได้นะ ไม่ได้เว้ย กูทำไมทำไม่ได้วะ What the hell โอเคช่างมันนะฮะ ก็มีเยอะเลยนะฮะ สำหรับวงจรอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ลิงก์มอสอยู่ข้างล่างเลยนะครับ เนี่ยที่ผมทำ <coughs> เนี่ยที่ผมทำปืนใหญ่นะฮะ เละแล้วเละเป็นโจ๊กเลยนะครับ ถล่มเมืองนะ ปืนใหญ่นะฮะ อันนี้คือทำไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่นะ ทำมั่วๆนะทำมั่วๆ โอเคครับ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีครับ